สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้อัปเดตต่อเนื่องงานปิดล่าสุดที่จังหวัดนครปฐมมีโพสต์ภาพและบรรยากาศในงานให้ชมแล้วนะครับหลายท่านอาจจะได้ชมแล้วหากท่านใดที่ยังไม่ได้ชมเข้าไปชมได้ที่ทางแม่เพนแม่น้องลีโอทางแม่เดือนหรือช่องทางอื่นๆที่มีนะครับดูแล้วเพลินมากๆทั้งร้องทั้งเต้นเนียนกริบเลยทีเดียวน้องลีโอมีโพสต์ขอบคุณแม่เดือนที่ชมมาด้วยนะครับว่าขอบคุณครับส่วนโพสต์ของแม่เดือนมีโพสต์ภาพพร้อมคำชมไว้ดังนี้เพลินมากค่ะสองหนุ่มกับหนึ่งสาวซัน and แก้ม and ลีโอขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณเพื่อนหนิงมากๆนะจ๊ะซันวงศธรสุภิสราศรีสุขจินอาทิตย์โสดาลีโอเก่งมากเด็กๆนี่แหละครับผลของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจะทำอะไรตรงไหนก็ดูดีมีคุณภาพไปหมดนะครับจนได้รับคำชมอยู่บ่อยครั้งก็ขอให้น้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เดือนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ